ต้องต้องเข้าต้องเข้ากล้องด้วยนะ
เดี๋ยวจัดการให้ทุกอย่างเลยค่ะรอหนูแป๊บนึงนะคะ แม่แชร์ค่ะ นิสัยคือแครงคือจูจักจัน สวัสดีค่ะเพชรปปรานาเปะค่ะ นิสัยของมันงานนั้นเรื่องใหญ่ เวลาที่เพลงเลิศอ่ะแม่ไอเลิฟอ่ะ พนักงานเขาหล่อมาก เชียร์ค่ะ สวัสดีหนึ่งร้อยยี่สิบท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ มีตัวมันแรงโลกจึงมีสีสัน แม่ไม่เต้นหรอ
ไม่ค่ะ
อยากให้แม่เต้นอ่ะได้ไหมคะร้านนี้มันเลิศอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดแชร์หน่อยได้ไหมคะ วันนี้ทุกคนว่าทุกคนว่าเราสวยไหมคะ ไหนป้ายมานิดวะ
ไหน นี่ไงตั้งนี้เลยจะตั้งนี้
อยากเห็นป้ายหลาน่ะ
เห็นไหม
ไฮโซมากๆเลยค่ะแม่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ แลบไพลิ
รอรถ
เต้นได้ไหมแม่ร้านเนี้ยเต้นได้หรอ
เพลงก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ยค่ะ
แม่เรามาขอนแก่นเราต้องเลือกร้านที่เลิศที่สุดแล้วก็คือร้านเนี้ยยืนหนึ่ง ชอบมากตอง
ร้านนี้คือรสจริง
ใช่ค่ะเลิศจริงๆค่ะ อ่ะแม่เชียร์หน่อยค่ะ ขอสี่ร้อยวิวจะพาไปทัวร์ค่ะ ก็ที่พวกเราเรียกว่าดวงหวานลูกคุณหนูร้อยเปอร์เซ็นต์เวอร์ใช่ไหมแม่ สู้แล้วต้องพังค่ะขอสี่ร้อยคนดูได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปดูผู้ชายกันค่ะ เดี๋ยวขอคอมเมนต์ก่อน
เออ
สวัสดีวรุธรค่ะสี่ร้อยคนดูเดินล้าน อุ้ยสี่ร้อยเยอะน้อยไป
ห้าร้อย
มันแลกตัวนั้นตัวนี้ ห้าร้อยคนดูเดินล้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ไหนอ่ะห้าร้อยคนดูเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะ
ไง
ลูกคนหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เยอะมากมายดูไปก็รักรักรักเหมือนเปิดเพลงรอเราเลยอะค่ะพาแม่
เนี่ยยกแขนหกร้อยค่ะดารา
เออร้านร้านนี้เหมือนเปิดเพลงรอเราเลยอะฝากกดแชร์หน่อยได้ไหมคะห้าร้อยคนดูจะพาไปเดินร้าน
ร้านนี้คือมีแต่คนหล่อๆเลยนะคะบอกว่าร้านนี้คือเด็ดสุดของจังหวัดขอนแก่น
ขอห้าร้อยคนดูตอนนี้อยู่กับที่ร้านมานิดบาร์นะคะมานิดบาร์ขอห้าร้อยคนดูจะพาไปเดินร้านร้านนี้บอกเลยว่า luxury ไม่ไฮโซพี่เพชชี่ไม่มาค่ะใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะไว้เพลงนี้ชอบหมดเลยอ่ะ
ไม่ไฮโซหรือไม่มาค่ะ
เพลงหล่อนชอบหมดเลยอ่ะ
ไม่ไฮโซเพชชี่ไม่มาแม่เชียร์ค่ะ
เพลงมีแต่เพลงหล่อนชอบอ่ะ
ไม่เอาอ่ะอยากห้าร้อยคนดูได้ไหมอ่ะคุณกัปนาสวัสดีค่ะแมลงทอดยี่
ดี
เรื่องราวดีๆเวอร์คุณกัปนาสวัสดีค่ะ หนุ่มปีเวอร์อันนี้ลูกคุณหนูตัวจริงค่ะ หนุ่มปี้ลูกคุณหนูตัวปลอมแน่
เออ
มา วิลานนี้เลยมานิดบาร์นะคะขอนแก่นมานิดบาร์ขอนแก่นค่ะ
จะห้าร้อยแล้วค่ะ
เลิศ แม่เลิศอ่ะดีอายุมาก แม่ยั่วขอห้าร้อยคนดูได้ไหมคะแชร์ค่ะแชร์ค่ะแชร์ค่ะ แชร์ค่ะ อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
เธอดูเธอดู
พนักงานน่ารักมากน้องน้องชื่ออะไรคะ
เต้ย
น้องเต้ยเต้ยร้านมาร้านร้านเนี้ยมีดียังไงคะบอกแฟนคลับพี่เพชรหน่อย
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยเออขึ้นชื่อมากเลยเนาะเดี๋ยวขอชิมสักหนึ่งอย่างได้ไหมคะสั่งมาแล้วโอเคขอบคุณน้องเต้ยมากๆค่ะ มีแค่น้ำจิ้มนะคะกดแชร์ค่ะ
จะห้าร้อยแล้วค่ะ
กดแชร์ค่ะแม่ขอห้าร้อยคนดูได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านมานิดกันค่ะว่ามันเป๊ะมันเก๋จริงแค่ไหน ตอนนี้เจ้าของร้านกำลังดูเราอยู่นะคะเราขอห้าร้อยคนดูได้ไหมคะ
บอกเลยว่าร้านนี้แบบพนักงานเสิร์ฟก็จะแซ่บๆแล้วอาหารอร่อยมากเขาบอก
เขาบอกว่าอาหารยืนหนึ่ง มาขอนแก่นต้องมาค่ะผู้ชายงานดีมากๆแม่ใช่ปะอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกินมันเวอร์ มากันเยอะๆนะคะร้านมานิดขนาดวันนี้มันธรรมดานะแม่คนยังเยอะเลยเขายั่ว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  ตกท้ายห้าร้อยคนดูแล้วอ่ะผู้ชายงานดีเลยแม่งานดีสุดๆขอห้าร้อยห้าสิบคนดูค่ะ เดี๋ยวจะกระชากเดี๋ยวจะกระชากผู้ชายคนที่สองมา โอ้ยแย่ ขอห้าร้อยห้าสิบเอาแน่แรงอ่ะเออน้องสวัสดีนะคะขอเสียงดังนิดนึงนะคะ เอ่อร้องดังกว่าเสียง ร้องดังกว่าเครื่องเสียงแม่เป็นเรื่องผู้ชายบางคนจริงๆที่หล่อๆอ่ะ
ไม่ส่วนเป็นติกค่ะ
จริงเหรอแม่
ไปเร็วๆเลือกมาคนหนึ่งเร็วๆเดี๋ยวให้ดาราเขาไปเลือกมาคนหนึ่งค่ะความฉ่ำมาก
เดี๋ยวเลือกเองเดี๋ยวเลือกเองขอห้าร้อยห้าสิบคนดูได้ไหมคะ พี่ตองยั่วมากๆ พี่ตองพี่ตองยั่วมากี
ด
ๆมาแล้วน้องมานี่หน่อยคนที่สองมาแล้วค่ะน้องมานี่หน่อย
เออ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรนะคะ
ปานิช
ร้านมานิดอยู่ที่ไหนคะเนี่ยร้านมานิดเนี่ย
ขอนแก่นนะครับผม
ร้านมานิดมีอะไรเด็ดครับบอกพี่หน่อยได้ไหม
เว้ยมีพี่แล้วกัน
นอก ไม่นอกจากเด็กเสิร์ฟเด็ดแล้วอะไรจะเด็ดอีกคะอาหารคุณทำไมอ่ะเมื่อไหร่คนบอกว่าอาหารเด็ดหมดเลยอ่ะ
อาหาร อาหารต้องลองเนาะ
เดี๋ยวขอปล่อยน้องคนที่สองไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ขออีกห้าสิบคนดูได้ไหมคะ ขอห้าร้อยห้าสิบคนดูค่ะ โอ้ย ซาซาดีดาแม่รู้จักเพลงนี้ไหมคะเชียร์ค่ะ
โอ้เช็ดเก่งเนาะ
ปกติพี่ตองไม่ทานแอลกอฮอล์นะคะอุ้ยไปอีกแล้วคนนึงค่ะน้องสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
คนนี้ก็น่ารักมากๆอุ้ยน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อปายครับ
น้องปายน้องปายทำงานที่ร้านอะไรคะเนี่ย
อ่ามานิดครับ
มานิปาใช่ไหมทำไมถึงต้องมามานิปาคะ
อาหารอร่อย
นอกจาก เด็กเสิร์ฟอร่อยไหมคะ
อันนี้ผมว่าต้องลองเองนะ
โอ้ยเลยโอเคขอบคุณมากค่ะคุณแม่นี่แค่สามคนนะ
ทำเวอร์
นี่แค่สามคนนะคะ
ทำเวอร์
แรงมากเดี๋ยวขอคัดตัวท็อปตัวดาวมาได้ไหมได้ไหมแม่ขอตัวดาวตัวท็อปมาเลยนะ
คัดอีกแล้ว ระหว่างรอก็คุยกับพี่ตองกันนะคะสวัสดีทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วจะห้าร้อยห้าสิบแล้วค่ะดันไปหกร้อยไปเลยจ้ะร้านนี้เขาจึ้งจริงเขาบอกว่าอาหารอร่อยมากเพื่อนเบชชี่เป็นคุณหมอเขาจะพามาทานที่นี่นะคะแล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
เราก็จะมาลองกันหลังจากที่เรากินข้าวมาแล้วเราก็จะมากินที่นี่อีก
อย่าทำให้รักเที่ยวลงเที่ยวลาฉันแต่หลังไม่ทันเที่ยวสิรัก เรากำลังมองหาตัวท็อปอยู่นะคะ จะดึงต่อไปก็ น้องปายเลิศเพราะฉะนั้นต้องมาค่ะเดี๋ยวเรารออาหารว่า
ได้จะกินอาหารด้วย
ตองยั่วมา
อะไรกินลงไป
ตองยั่วมาเรียกคนนี้ใครอ่ะไม่เลยไม่เลยแม่เรียกคนนี้มาเร็วเรียกคนนี้มาเร็ว
ทำไมดึงเขาเร็ว
เขาน่ารักอ่ะ
เห็นผู้ชายไม่ได้ดูแบบว่า
เขาน่ารักอ่ะ
กระตือรือร้น
สวัสดีทุกคนนะคะแม่คราวนี้แม่ถือกล้องเป็นกล้องหลังหน่อยเพราะแม่หนูจะพาคุณ
ได้ค่ะ
present ละ
ได้ค่ะ
แม่ดูให้หนูสวยที่สุดนะคะ สวยหรือยัง มาค่ะตอนนี้เป็นที่เลยค่ะแม่ นะคะมานิปานะคะจังหวัดขอนแก่นค่ะร้านมานิปาใหญ่มากไม่ใหญ่ธรรมดานะคะ ใหญ่แบบเวอร์แม่เราที่ตัวของน้องๆก่อนนะ นะคะแม่ก็จะเป็น feel แบบว่าดนตรีสดร้องเพลงรถๆแล้วแบบเหมือนเป็นโต๊ะ วี ไอ พี แบบว่าโต๊ะเยอะมากๆเลย คนแอบถ่ายรูปหนูเยอะมาก สามารถมาจัดงานวันเกิดก็ได้มา hang out กับเพื่อนก็ได้หรือว่าจะมาปาร์ตี้กับเพื่อนก็ได้
อย่าเข้ามาใกล้กล้องมากขยับไปโอเค เดินลากไปค่ะ
บริเวณด้านนอกค่ะ
สถานที่เข้ามาแล้วต้องถ่ายรูปกันช่ำๆ
นี่เราสามารถคุยกันตรงนี้ได้แล้วก็มีป้ายของมาอยู่ตรงนี้ของเราค่ะ
รถโว ช่ำที่สุดจึ้ง
ไปดูกันว่าร้านนี้ที่จอดรถฉ่ำแค่ไหน
ไปค่ะที่จอดรถจึ้งๆค่ะ
เลิศแล้วดูกัน ตอนนี้ท้องเราเมาแล้วค่ะแม่ยืนอยู่ตรงนี้ได้เลย ร้านนี้สวยมาก luxury สุดๆทำไมลูกหมูต้องมาที่นี่แม่
เพราะว่าร้านนี้คือยืนหนึ่งของขอนแก่นค่ะ
ยืนดื่มเลยเหรอแม่
ทำไมมันมืดล่ะตรงเนี้ย ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเธอมายืนดื่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลิศ
อาหารอร่อยผู้ชายรส
ดูด้านในร้านนะคะตอนนี้คือเต็มทุกโต๊ะเต็มทุกโต๊ะผู้ชายเยอะเนี่ยนักร้องเริ่มมาละนักร้องร้านมานิดมาแล้วค่ะเราจะสัมภาษณ์นักร้องร้านมานิดกันแม่
สัมภาษณ์ค่ะถ้ามันพอ
คนนี้หล่อเวอร์
มันพอก็ทำค่ะ
ไปเลย
ขยับไปตรงนั้นนิดนึงมุมแสงค่ะ
ขอสัมภาษณ์สักนาทีเลยครับ พี่พี่มาร้องเพลงที่นี่บ่อยไหมคะ ร้านมาร้านมานิดเนี่ยมีอะไรเด็ดบ้างพี่ ก็กางเกงผม ว้าเขาบอกเขาเด็ดไม่กี่นาทีกี่นาทีขึ้นไปครับพี่เลี้ยงกันเลยจะไปฟังเพลงเราไปฟังน้องเขาเล่นร้องเพลงกันอุ้ยไปรอข้างในเลยได้ไหมแม่
ผม โอเคค่ะ ดีค่ะเดินค่ะ ฟิลเตอร์ฉ่ำเวอร์
แล้วตอนนี้เราทิ้งเพื่อนเอาไว้ตรงนี้นะคะหมอท็อปใจดีนะคะแล้วก็ซอนะคะอยู่ตรงนี้ครับ
บรรยากาศน่านั่งนะคะจะมีโซนนอกโซนข้างในนะคะบอกเลยว่ารสจริงอะไรจริง อาหารอร่อยเด็กเสิร์ฟรสนักดนตรีหล่อ ไปค่ะ เต้นค่ะเต้นค่ะ
เกิดแสงไกลทุกคนเป็นไงรัดนะ ยอทียาที
ห้องน้ำอยู่ไหนวะปวดเยี่ยว
ทำไมไปห้องน้ำไปดูห้องน้ำข้างในว่าสะอาดไหม
โอเค
ถามเด็กเสิร์ฟสิ ถามเด็กเสิร์ฟ เอาเรื่องไง toilet เราไปดูห้องน้ำกันไหมคะโหรีวิวแบบทุกซอกทุกมุมเลยเหรอแม่
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ผู้ชายปะ
น่ารักนะดูดิเป็นสุดยอมดื่มบุหรี่ได้
โอ้เลยโอ้ยนี่ห้องน้ำโซนห้องน้ำ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนคือแบบ
อ่านะคะเดี๋ยวเรารอพี่ตองช่วยรอพี่ตองเดินออกไปนะคะรีบฉี่นะห้องน้ำโอเคนะคะมีสวนให้เราดูดบุหรี่ตรงนี้น่ารักมากๆเป็น
ห้องน้ำก็สะอาด อ่า
feel แบบ feel garden smoking นะ แม่เจอกันข้างนอกนะคะ พี่เพชรขออนุญาตไม่เข้าไปในห้องน้ำนะ น่าไปเที่ยวมากๆใช่ค่ะ ร้านใหญ่มากใช่ค่ะ สุดๆค่ะ คุณน้องค่ะขอเช็คบิลหน่อยได้ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะ เป็นไงร้านนี้สนุกไหมอ่ะ ร้านวันนี้สนุกไหมอุ้ยเดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวไปไปต่อไหนไหมคะเนี่ยตะวันแดงไปตะวันแดงไปหาพี่เพชรนะคะโอเคสวัสดีค่ะอ๋อได้ค่ะ
เอฟ ซี
อ๋อเลิศมาก
ตามตลอด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะเจ๊เบียร์ด้วย โอเคครับ
บอกลงแบบนี้ขลังมากจริงหรอรอบหน้าไปขอนแก่นต้องตามรอยร้าน ต้องมานะคะค็อกเทลเขาอร่อยมาก แล้วเธอละเอาเป็นว่ายังไง ยั่วไหมดีอยู่นะใช่ ดาราสาวพบปะประชาชนเวอร์ ชุดนี้รักชุดนี้มั้ย ดาราเบอร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ เดี๋ยววงดนตรีขึ้นแล้วค่ะเราไปดูเขาร้องเพลงกันเนาะอีกหนึ่งบทเพลงค่ะ เลิศ เดี๋ยวขอชนแก้วกับเพื่อนเพื่อนๆก่อนนะคะ ขออนุญาตชนแก้วค่ะ
เขาขออนุญาตถ่ายรูป
ได้เลยค่ะมา
ผมติดตามพี่ตั้งแต่ Socialcam เลยนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ ผู้ชายแอบมองแม่มากๆจริงเหรอ ขอเพลงทาทาหน่อยแม่จริงเหรอคะ รอด อร่อยอันนี้เอาไปไหนคะเนี่ยมันคืออะไรอะคะ น้องน้องชื่ออะไรบอกแฟนคลับพี่เมย์หน่อยเร็ว น้องแม็กทำไมใครชอบมาร้านนี้เพราะอะไรอะอาหารอร่อย อะไรอร่อย แม็กอร่อยโอ้เด็กเสิร์ฟที่นี่จะบอกว่า staff ที่นี่จะบอกว่าตัวเองอร่อยหมดเลยอะ เฟซบุ๊กน้องแม็กเหรอคะประกวดอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยว เหมือนเปิดเพลงเองใช่ เมสซี่เริ่มร้อนแล้วเชื่อป้าผู้ชายเยอะเกิน คนในร้านสองร้อยคนเป็น เอฟ ซี แม่ไปแล้วร้อยเก้าสิบเก้าใช่ เอา ดีเพลงก็ตัดไปเลย <laughs> งงมากร้านนี้งานดีมากใช่งานดีทุกคนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมานะคะ พี่เตามาแล้วค่ะพี่เตาไปขี้มา แม็กงานดีมากๆใช่ เสียงดังมากแม่ แม่โอเคไหมคะ
เลโก้
อีกแก้วหนึ่งค่ะ แก้วสุดท้ายค่ะ
อ่ะชิมชิมชิมหน่อยว่าอาหารอร่อยเร็วชิม
ใช่เขาการันตีว่า
ที่นี่อาหารอร่อย
อาหารที่เนี่ยฉ่ำจริงเดี๋ยวลองชิม อันนี้น่าจะเป็นแบบคอหมูย่างนะแม่เนาะ
คอหมูย่าง ส่วนชิมที่นี่เขาว่าอาหารอร่อยมาก เป็นไง
มาก ว้าวมาก ว้าวมากแม่
อร่อยจริงๆคอหมูย่างอร่อยมาก
ใครอยากรู้จักเจ้าของร้านกดเลขแปดมาค่ะ ใครอยากรู้จักเจ้าของร้านกดเลขแปดมาค่ะ
เจ้าของร้านหล่อไหมอ่ะ
เจ้าของร้านมา
เจ้าของร้านหล่อไหมอ่ะ
ใช่
สุขสันต์วันเกิดคุณโอด้วยนะครับผมขอให้
จับดู
มีความสุขมากๆนะครับที่สิ่งใดหวังใดขอได้ดังปรารถนาเลยนะครับแล้วก็รวยๆสวยๆยิ่งขึ้นไปเลยนะครับผมสาธุครับ
ใครอยากรู้จักเจ้าของร้านกดเลขแปดมาค่ะ
หล่อนนะ
ฝั่งนี้ด้วยนะครับ
เอาฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนี้ก็สวยมากนะครับเดี๋ยว
ใครรู้จักรู้จักเจ้าของร้านพิมพ์เลขแปดมาค่ะ
ขออีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึงอีกรอบหนึง
โอเค
ไม่อร่อยอ่ะ
กับข้าวที่นี่อร่อยมากจริง
Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ๋อ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อร่อยอ่ะ
Happy birthday, happy birthday. สุขสันต์วันเกิดพี่บอลด้วยนะครับฝั่งนี้นะครับ
อร่อยจริง แพงมาก luxury มากเลิศ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับที่สิ่งใดขอสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการร่ำร่ำรวยๆนะครับผม Happy birthday ครับ Happy
ยายตองสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
birthday to you.
ทำไมไม่นั่งดีๆกลัวไม่เด่นค่ะกลัวไม่โดดเด่น
และทีนี้คนไม่มีแฟนชูมือไว้
เราต้องโดดเด่นที่สุดในร้านเพราะว่าเรานานๆมาที
สูงนะครับ Let's go.
อันนี้วงขึ้นแล้วนะคะวงขึ้นแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูนักร้องร้องเพลงกันค่ะ ขอเช็คกล้องหน่อยนะ ใจเธอฉันได้เลิศและนี่ก็คือนักร้องของที่นี่ค่ะ
ใจฉันเป็นดวงยิ่งเธอยิ่งชอบ
เลิ ศ
ยิ่งชอบยิ่งกลัวรู้ไป
เรื่องราวดีๆเวอร์
มันดีมันใช่ มันจริงไม่ใช่จะมาจากใครจะปาที่เหมือนไม่มี
เลิ ศ
จะเจ้าที่
มานี้ก็เลิศค่ะทุกคนค่ะแกชอบอ่ะ
ไม่รู้ ฉันคิดยังไง อยากทำให้รักที่หลงที่รัก
ฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรักไว้ เลิศแม่เลิศอ่ะ จะดึงต่อไปก็ดึงดีกว่าเนี่ยเขาบอกว่าค็อกเทลที่เนี่ยอร่อย เข้าใจผิดขึ้นมา มันทำให้เคิมตลอดถ้าเพิ่มอีกก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ป้ายป้ายป้าย ไปบอกหมอเขาว่าอีเพชรมันจะปิดไลฟ์แล้วตามเจ้าของร้านให้หน่อย
กันก็ว่ากันไป
ดี
อยากทำให้รักที่หลงที่รักฉันตั้งหลักไม่ทันที่จะรั้งไม่ไหวรักที่ฝากหัวใจข้างใน
เจ้าของร้านหล่อมากรอแป๊บนึงค่ะ
จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอยากทำเป็นเห็นว่ารัก
การอ่อยผู้ชายของพี่เพชรคือการแสดงนะคะ
เขาจะเห็นมาเธอไม่รัก
ขอบอกตรงนี้ก่อนเลยว่ามันคือการแสดงเพราะว่า งานนี้พี่เพชรได้ค่าจ้างนะคะในการมาโปรโมทร้านนะพี่เพชรไม่ได้อ่อยจริงนะคะพี่เพชรได้ค่าจ้างกับพี่ตองเพื่อมาโปรโมทร้านนะคะร้านมานิดบาร์ค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ก็ยาวห้าทุ่มจนถึงตีสี่ครึ่งนะ
และตอนนี้เจ้าของร้านของเรากำลังเดินมาแล้วค่ะแป๊บนึงนะคะ
ยาวเลยยาวเลย
สวัสดีค่ะ
ตอนรับทุกท่านด้วยสวัสดีด้านนอกด้วยนะครับด้านนอกครับสวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
พี่คะอยากให้พี่ชวนแฟนคลับหนูมาเที่ยวร้านพี่หน่อยค่ะ
อะไรนะครับ
สวัสดีครับจ้า
อยากให้ชวนแบบว่าแฟนคลับหนูมาเที่ยวร้านพี่หน่อยเพราะว่าร้านพี่ดังอยู่แล้วแล้วก็พนักงานบริการน่ารักทุกคนแล้วก็อาหารอร่อยมากอันนี้ขอชื่นชมค่ะ
เอาเลยได้ยินหรือเปล่า เอาอย่าง อยากทำให้รัก
พี่ฝากร้านตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ก็ผมชื่อโจอ้ำนะครับ ก็เป็นเจ้าของร้านมานี้ก็ฝากร้านหน่อยนะครับร้านก็เป็น
ฉันตั้งหลักไม่ทันที่จะรั้งไม่ไหว
อยู่
รักมันฝังใจ
ตั้งอยู่กลางเซ็นทรัลเลยครับก็
ข้างใน จะดึงออกไปก็
เด็กเสิร์ฟหน้าตาดีครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ชวนเราสองคนมานะคะขอให้ร้านมานี้แบบดังอยู่แล้วดังต่อไปเรื่อยๆนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ดึงไม่ออ ก อยากทำเป็นเพียงเธอรักฉันสักนิด เขาจะ
ตามสวัสดีค่ะ
มาเธอ
เป็นเจ้าของร้านน่ารักเนาะ
รัก
เลอ
หล่อมาก
ตลอด
ถ้าเธอไปก่อนแล้ว
ก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ว่า สามสี่ห้า สี่ตะกร้าค่ะเจ้าของร้านหล่อมาก ทำไมทำตัวไม่แพงเหมือนลิสาเพราะกูไม่ใช่อีลิสาไงกูคือเพชรปากปลาร้าค่ะ แต่คนรักกูเวอร์ทั้งประเทศจบ ชอบรักเขาไปเลยครับ
อ่ะ
Let's go
ได้เวลาลาทุกคนไปแล้วค่ะ
ปิดเลยค่ะ
Let's go Let's go เดี๋ยวพาไปขอเพลง
ชอบกดไลค์
ไม่กดแชร์
แรกด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ขอบคุณ
ไม่ชอบไม่แคร์มาร้านมานอ
ไม่ต้องดูนะคะ
ครับผม
อ๋อ
ไม่ชอบไม่แคร์มาร้านมานิดขอนแก่นนะ
สวัสดีครับผมแหม
มานี้ขอนแก่น
คะ
คนนี้
ค่ะ
วันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ทำไมเหมือน เหมือนเมื่อวานเลยเหมือนเมื่อวานเลย เหมือนเมื่อวาน